สวัสดีครับพี่นนท์ผมได้เห็นรถรุ่นนี้มาจากไหนครับ
สวัสดีครับ เห็นทั้งใน Facebook แล้วก็เห็นทั้งในเว็บของวันทูคาครับผม
ทำไมถึงสนใจรุ่นเป็น CHR
ต้องบอกก่อนว่าเคยใช้เป็น Hybrid มาก่อน แล้วทีนี้ก็สนใจว่าโอเคประหยัดน้ำมันดีใจและอย่างคือเป็นตัวที่ชอบตั้งแต่แรกที่ออกมาใหม่แล้วด้วย
โอเคครับ
อ่าฮะ
แล้วพี่นนท์ยังไม่เห็นรถเลยทำไมพี่นนท์ถึงกล้าโอนมัดจำ
อันดับแรกเลยคือมีตัวของวันทูคาที่เขาประเมินรถช่วยประเมินรถนะครับผมอันเนี้ยเลยทำให้รู้สึกว่ามันมีความมั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมก็เข้าไปดูในรีวิวของทางร้านก่อนด้วยว่าลูกค้ามีการรีวิวว่ายังไงบ้างแล้วก็รีวิวทุกคนคือเป็นบวกหมดเลยคืนนั้นผมก็เลยรีบโอนเงินค่ามัดจำมาให้เลย
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม โอเคเรื่องการบริการของเซลล์คาร์ดีนี่เป็นไงบ้างครับพี่
ดีมากเลยครับผม
โอเค
<laughs> ต้องบอกว่าบริการดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะบอกทุกอย่างคือตามความเป็นจริง
ขอบคุณนะครับพี่นนท์ก็ขอให้พี่นนท์เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ
ครับผมได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ